เอามาโอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สรุปเสื้อสูบเอาไปทำเสร็จแล้วเนาะเอาไปทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่มาอันนี้คือฝาสูบนะ จริงๆแต่ตอนแรกว่าจะไม่ต้องได้รื้อเพิ่มนะครับแต่ตอนที่เอาฝาสูบไปล้าง แล้วก็ฉีดเบนซินเข้าไปในท่อไอดีมันมีปัญหา น้ำมันเบนซินดันออกวาล์วนะครับ ดันออกวาล์ว ดันออกตัวนี้ครับนี่ ดันออกตะเข็บข้างเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับถ้าจะประกอบเข้าไป เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนแหวนไปแล้วก็เหมือนแหวนหลวมก็เหมือนเครื่องหลวมนะครับกำลังอัดตกนะครับ ก็ กลายเป็นว่าต้องถอดจริงๆสมควรทำนะครับเนี่ย แต่ด้วยความที่ งบมันไม่มีขนาดนั้นนะครับ เจ้าของรถไม่มีงบขนาดนั้น ทำใจอย่างเดียวคือเอามาแค่บดวาล์วจริงๆวาล์วจมนะ เอามาแค่บดวาล์วตอนนี้หมดไปแล้วเกือบ 30,000 นะครับตกไปที่ 26,000 ขนาดแค่ซีลคอหลังรั่วนะ ซีลคอหลังซีลคอหน้ารั่วเฉยๆนะ 20,000 กว่าเกือบ3นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถอดออกมาเราจะเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ วาล์วพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็เพิ่งทำนะครับแต่รู้สึกว่าทำแค่วาล์วไอเสีย นะครับรอบก่อนน่าจะทำแค่วาล์วไอเสียวาล์วไอดีไม่ได้ทำเพราะว่าไม่งั้นคงไม่ยับเยินขนาดนี้ นะ วาล์วไอเสียนี่หนาอยู่นะ วาล์วไอเสียนี่หนาอยู่แต่ มันก็รั่วเหมือนกันสังเกตดูมันเนี่ยเห็นไหม มันจะอะไรล่ะมันจะเป็นตามดนะครับมองไม่ชัด เห็นไหม กล้องมันไม่ค่อยจับมันจะเป็นตามดเป็นเล็กๆเล็กๆนะครับ ไอเสียนี่ไม่ได้ลองแต่ถอดออกมาแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะรั่วนะครับคือการที่เราเปลี่ยนแหวน เปลี่ยนปอกเปลี่ยนลูกแล้วเราไม่ทำฝาเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องแรงดันนะครับแรงอัดการจุดระเบิด นะครับเหมือนเราไม่ทำเครื่องแหละถ้าเราไม่ได้ทำวาล์ว เพราะว่า กำลังแรงอัดถ้าวาล์วไม่ดีถ้าวาล์วมันรั่วขึ้นมาอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ย ก็เหมือนไม่ได้ทำ นะครับแต่ถ้าเราทำฝาไปเนี่ยเอาบา วาล์วนี้รู้สึกว่าจะใช้ได้อยู่สมมุติว่าเราทำนะครับเราไม่ต้องซื้อวาล์วใหม่เนาะเราก็แค่เอาวาล์วไปเจียนะครับเอาวาล์วไปเจีย เจียได้อีกทีหนึ่งแหละนะครับหลอดก็ยังใช้ได้อยู่ ก็เรียกกระเจียบ่าเจียวาล์วนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ทำ ถ้าจะหมดนะครับฝาสูบถ้าเจียบ่าเจียวาล์วแล้วไม่ได้เปลี่ยนวาล์วนะครับไม่ได้เปลี่ยนหลอดน่าจะตกอยู่หลักพันนะครับแต่มันรู้มันเท่าไหร่นะครับ ก็ยังต้องเสียตังค์อีกแต่ทีนี้ด้วยความที่ไม่ต้อง ไปเสียตังค์กับมันก็ เราก็เลยถือลื้อออกมาแล้วก็บดวาล์วให้เขาใหม่ นะครับจะได้ช่วยประหยัดตังค์เขานิดนึงแต่ถามว่ามันอยู่ได้นานไหม ก็คงจะอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่า ไอดีเราบางแล้วนะครับไอดีเราบางแล้วแล้วไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่า มันเป็นวาล์วจริงๆการกินของวาล์วนะครับมันจะแบนราบ ตะแคงหน่อยประมาณสัก45องศานะครับตะแคงของวาล์วนะแต่ทีเนี้ย มันกินไม่เสมอกันแล้วนะมันเริ่มกินไม่เสมอมันจะเอียงหน่อยเห็นไหม มันจะเอียงๆนะครับมีผลต่อการจุดระเบิด เวลาทำเครื่องทำให้หมดถ้าทำไม่หมดเหมือนไม่ทำ นะครับบางคนบอกอุ้ยทำแค่นี้จบแล้ว <coughs> เอาไปทำเองครับจริงๆ แล้วคุณจะรู้ว่า มันไม่ได้ต่างอะไรเลยกับตอนที่ก่อนทำกับที่ทำไปแล้วนะครับถ้าเราทำไม่หมดแต่นี่เดี๋ยวจะ บดวาล์วให้เพื่อให้มันดีขึ้นนะครับแต่มันจะอยู่ได้นานหรือไม่ได้นานนี่ก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์นะครับว่า ดินจะเข้าหรือเปล่า <laughs> นะอันนี้ไม่ได้ขำเยาะเย้ยนะอันนี้หมายถึงว่า ขำให้รู้ว่ามันอยู่ได้ไม่นานจริงๆนะครับที่ผมจะบอกก็เลยไงรื้อออกมาแล้วก็เปลี่ยนซีลก้านวาล์วไปเลยเพราะประเก็นเรามาเป็นชุดซีลก้านวาล์วก็เปลี่ยนไปนะครับก็จบ ก็ไม่มีอะไรมากเหลือบดวาล์วแล้วก็รอเสื้อสูบมา ถ้าเสื้อสูบมาก็ประกอบได้เลยเพราะว่าผมล้างไว้หมดแล้ว จริงๆผมจะล้างแล้วก็เรียงให้มันดีกว่านี้แต่ด้วยความพื้นที่มันไม่พออันนั้นก็เกียร์ไอ้นี้ก็เครื่องไอ้นี้ก็เครื่อง นะครับเครื่องนี้จะใหญ่กว่าอุปกรณ์ยังไม่ได้เอามาเฉยๆนะอุปกรณ์ยังไม่ได้เอามาเรียงถ้าเอามาเรียงนี่ไม่มีที่จะเดิน นะครับเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่มีพื้นที่ให้เรียงของอะไรมากมายเพราะว่า มันไม่มีที่เดินกันแล้วนะอันนี้ยังขี้ๆวันนั้น3เครื่อง3เครื่องยังเรียงนะครับคนหนึ่งประกอบ2เครื่อง นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกประมาณนี้แหละข้อเวียงจบปั๊มเปิมไอ้ตัวนี้ก็ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะ ล้างตัวนี้ก็ถือว่าล้างไม่ยากนะครับจริงๆพวกนี้จะล้างยาก เนี่ยพวกหัวหมูพวกเนี้ยมันมีซอกนะครับ มีซอกมีมุมแต่ด้วยความที่เขาเคยทำเครื่องมาแล้วมันก็เลยไม่ได้ล้างยากมากอะไรมากมาย เนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบนะครับอันนี้ก็เอามาล้างเบนซินใหม่เห็นกองไว้อย่างเงี้ยจับใส่อย่างเดียวไม่ได้นะเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงกว่ามือ นะครับ ก้นแท้งเดี๋ยวตีออก ก้นแท้งมันบุบเดี๋ยวตี ออกมาให้ฝักบัวมันไม่โดนก้นแท้งเนาะ แล้วก็ส่วนน็อตไม่มีอะไรมากเราก็ล้างโซล่าไปเสร็จเบนซินต่อเลยนะครับถ้าดีๆจริงๆก็เป็นน้ำแฟบก็ได้นะครับก็ไม่ได้ผิดนะครับบางคน ยังถามอยู่ว่าล้างเครื่องเนี่ยใช้อะไรล้าง ครับขั้นแรกขูดก่อนขั้น2น้ำมันขั้น3แฟบนะครับถ้าภายในเครื่องนะครับแฟบก็ได้ แต่เบนซินน่ะมันจะโอเค อีกระดับหนึ่งถ้าเราล้างแฟบเสร็จแล้วเบนซินมันจะล้าง ได้อีกแบบหนึ่งหรือว่าเราจะล้างเบนซินก่อนแล้วก็แฟบก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่คนจะถนัด นะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเบนซินตลอดผมบางทีบางคันแทบจะไม่ได้ใช้เบนซิน นะครับ อย่างข้อเหวี่ยงพวกนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้เบนซินเลยนะครับ ก็ยกเว้นพวกหัวฉีด ปั๊มนะครับผมจะลงโซล่ากับเบนซินน้ำผมจะไม่ยุ่ง <laughs> มีจุดเดียวที่ผมจะไม่เอาไปยุ่งกับมัน กับน้ำนะครับก็คือปั๊มกับหัวฉีดแค่นั้นเอง โอเคละคงจะไม่มีอะไรมากนะครับเครื่องนั้นก็เอาก้านสูบไป คว้านใหม่นะครับเปลี่ยนบูทก้านเพราะว่าบูทก้านแตก คันนั้นน็อกมันก็เลยช้ำนะครับราคานี่อันนั้นจะหมดเยอะกว่าไอ้นี่จะหมดน้อย อันนี้หมดน้อยแต่เกือบ 30,000 แล้วถ้าเอาฝาไปทำอีกตก 30,000 กว่าแน่นอนนะครับ ถือว่า safe ที่สุดแล้วนะครับ บางคนอันนี้คือรถวิ่งได้ไม่ได้น็อกยังหมดเกือบ 30,000 แล้วถ้ามันน็อกล่ะ คุณลองเอาไปคิดดีๆนะครับ 50,000 จะอยู่ไหม ไอ้ที่มันไม่อยู่เพราะมันไม่อยู่เพราะปั๊มนะครับเพราะปั๊มเนี่ยมันหมดไปหมื่นกว่าแล้ว ปั๊มหัวฉีดหมดหมื่นกว่านะครับ ส่วนอะไรจิปาถะไม่มีอะไรมากอันนั้นพวกนั้นหลักหมื่นเหมือนกันพอๆกันกับเอาปั๊มไปทำนะครับแต่ปั๊มมันตัวเล็กเนาะ ปั๊มนะผมไม่เข้าใจเลยมันแพงมากเวลาเช็คนะ อะไรมันแพงขนาดนั้นเลย ผมยังโอ้เครื่องนี่ใหญ่มากนะแต่เครื่องไม่เท่าปั๊มนะปั๊มนี่อย่างพวกปั๊ม10 ล้อ เนี่ยพวกฟุโซ่ตัวใหม่นะ200 กว่าแรงอย่างเงี้ย 4-5 หมื่นนะบอกไว้ก่อนทั้งหัวฉีดเอ่ย แปลงจากไฟฟ้ามาเป็นหัวฉีดธรรมดานะปั๊มลูกหนึ่งอะ 4-5 หมื่นเลยนะทั้งความหัวฉีดอะ เยอะจริงเครื่องนี่อยากหนักเกือบตัน ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะบางที ซ่อมนะซ่อมหมายถึงซ่อมไม่ได้ซื้อใหม่ ใช่ไหม มาโอเคคงจะพูดอธิบายประมาณนี้แหละเดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าเสื้อสูบมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับส่วนฝาสูบเดี๋ยวผมจะให้เขาดูอีกรอบนึงว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเพราะว่าถ้าทำมันก็จะได้ทีเดียวแต่ถ้าเขาไม่ทำก็ต้องบอกเขา ว่าใช้ได้แต่อาจจะใช้ได้ไม่นาน เนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะตำบดเข้าหรือเปล่าเพราะมันเป็นรอยเยอะ นะครับไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็ เอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ เข้ามาก็กดกระดิ่งให้กันก็ยังขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ อาจจะมีเพื่อนกดติดตามน้อยก็ไม่เป็นไรมันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตอีกมุมหนึ่งของผมปกติผมจะไม่ค่อยเล่นโซเชียล นะครับในเมื่อมาอยู่ในจุดนี้แล้วอะไรที่ผมพอบอกได้บอกสอนได้สอนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสอนบอกดีกว่า รถใครที่มีปัญหาให้รีบแก้ไขให้รีบจัดการรั่วซึมนิดๆหน่อยๆถ้าเราแก้ได้เราแก้ถ้าแก้ไม่ได้ปรึกษาช่างข้างบ้านหรือใกล้บ้านคุณนะครับรถใหม่เข้าศูนย์นะครับ ถ้ารถไม่มีประกันก็ร้านใกล้ๆบ้านที่คุณมั่นใจนะครับผมเชื่อว่าช่างทุกคนมีฝีมือแน่นอนโอเคครับอุ้ยอายเล็บมือ